You are listening Trading Life by เทพพยากรณ์
บ่งบอกว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาปรับฐาน ขอย้ำว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาปรับฐานชุดใหญ่แบบไฟกระพริบกระพริบครับ ฟันธงครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีเจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ ห้า เดือนพฤษภาคมนะครับ ทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าจะสับขาหลอกนักลงทุนอย่างเมามันกันเลยทีเดียวนะฮะ หลังจากที่ทองคำนั้นเปิดตลาดมาวันจันทร์ผ่านมานั้นได้เล่นข่าวสงครามนะฮะ และได้ขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ หลังจากนั้นทองคำได้มีแรงเทขายกลับลงมาอย่างต่อเนื่อง ทองคำในภาพใหญ่ๆ ภาพชัดเจนนั้น ทองคำจะกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้ไหม หรือว่าทองคำจะเป็นขาลงแล้ว คลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนและชัดเจนครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับ สวัสดีครับ มาพบกันใน Trading Life by เทพพยากรณ์นะครับ ก่อนที่จะไปกันที่การวิเคราะห์กราฟแม่นๆจากคุณโชคดีนะครับ มากันที่ข่าวทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์นะครับ โดยตลาดยังคงกดดันจากความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงเป็นเวลานานยิ่งขึ้น หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งราคาทองคำนะครับได้ไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ก็ลดลงมากกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วนับตั้งแต่นั้นนะครับ แล้วก็ลดลงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นการลดรายสัปดาห์ที่มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจากรายงานการประชุมครั้งล่าสุดของเฟดที่เปิดเผยในสัปดาห์นี้ก็บ่งชี้นะครับว่าเฟดอาจใช้เวลานานกว่าคาดการเอาไว้ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นผลลบกับทองนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ทองคำร่วงลงมาแบบกราวรูดกันเลยทีเดียว การคาดการณ์ของเทรดเดอร์ก็บ่งชี้นะครับว่ามีความไม่แน่ใจมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่าหนึ่งครั้งในปีนี้ ขณะที่เครื่องมือเฟดวัตถุของ ซี เอ็ม อี Group ก็บ่งชี้นะครับว่ามีโอกาสประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงภายในเดือนพฤศจิกาปีนี้ ซึ่งทางด้านของนักวิเคราะห์ก็ระบุนะครับว่าแม้มีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐแต่ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วในปีนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ที่แข็งแกร่งของจีนและความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องในด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ตลาดจับตาดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ พี ซี อี ที่จะมีการเปิดเผยในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้กำหนดเวลาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดอีกทีก็ต้องมาจับตา ทั้งนี้ดัชนี พี ซี อี ก็ถือเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญ โดยสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของผู้บริโภค และครอบคลุมราคาสินค้าและบริการในวงกว้างมากกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ นะครับ ก็สัปดาห์นี้เชิญติดตามกันได้ ไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำรายสัปดาห์เห็นไหมครับว่าคุณทองคำนั้นได้ชนบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนแล้วไม่ผ่านละค่อนข้างที่จะมีแรงเทขายเข้ามาอย่างรุนแรงขอย้ำว่าอย่างรุนแรงนะสัปดาห์ผ่านมานั้นวันจันทร์เปิดตลาดมาทองคำฮะได้เล่นข่าวสงครามนะฮะได้ขึ้นไปชนถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีแรงเทขายลงมาอย่างต่อเนื่องนะฮะทองคำนั้นเมื่อเห็นภาพภาพนี้ภาพแรกนะฮะค่อนข้างจะสวยงามนะฮะทางทีมเราเนี่ยได้ขีดเส้นสีเขียวไหมครับว่าเป็นเส้นคู่ขนานของคุณทองคำในรายสัปดาห์ทองคำนั้นปิดจบพอดีเป๊ะขอย้ำว่าพอดีเป๊ะกับเส้นสีเขียวด้านล่างนะฮะอยู่ในกรอบของทางทีมเราเลยนะฮะมองว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเห็นไหมครับว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ปิดเป็นแท่งเขียวและได้เลยบริเวณแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์อยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนได้ขึ้นไปปิดจบอย่างสวยงามพระรามเก้ามองว่าสัปดาห์ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าทองคำจะกลับกลายเป็นขาขึ้นนะฮะแต่ว่าสัปดาห์นี้ทองคำได้ปิดเป็นแท่งแดงลงมาแล้วบ่งบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นที่เป็นแท่งเขียวนั้นอาจจะเป็นสัญญาณของสัญญาณ false signal ก็ได้นะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้นั้นกราฟได้ยกฐานสูงขึ้นแต่ อาร์ เอส ไอ นั้นได้มี lower low ที่ต่ำลงอย่างชัดเจนเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีเหลือง อาร์ เอส ไอ นะฮะและลูกศรสีชมพูนะฮะมีหมายเลขหนึ่ง สอง สามบ่งบอกว่ากราฟยกฐานที่สูงขึ้น higher high ที่สูงขึ้นแต่ อาร์ เอส ไอ นั้นมี lower low ที่ต่ำลงมาสัญญาณแบบนี้เขาเรียกว่าสัญญาณ bearish divergence นั่นเองครับมองว่าทุนทองคำนั้นสัปดาห์หน้านะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะต้องสะบัดเมาก่อนนะฮะก็คืออาจจะสะบัดเมามีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะฮะอยู่ถึงบริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวจุดขายของทีมเราเลยนะครับขอย้ำว่า สองสามเก้าหนึ่ง เส้นสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวจุดขายของทีมเราเลยนะฮะถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะทองคำเนี่ยสัปดาห์หน้านะฮะก็จะมีโอกาสอย่างสูงมากๆเลยฮะจะลงมาที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยครับถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าปิดแดงอีกนะฮะ แมค ดีนะฮะ Signal Line เนี่ยก็จะโผล่จาก histogram ทันทีบ่งบอกว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาปรับฐานขอย้ำว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาปรับฐานชุดใหญ่แบบไฟกระพริบกระพริบครับฟันธงครับ
Trading Life.
และภาพนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพที่สองนะครับภาพนี้เนี่ยหลายท่านถามผมมาว่าทองคำนั้นถ้าเกิดสัปดาห์หน้าเนี่ยเป้าในการทำกำไรถ้าเกิด rebound ขึ้นไปเนี่ยจุดขายสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ทางทีมเราก็เคยทำเส้นขนานคู่นี้ขึ้นมาเลยฮะเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เนี่ยทองคำนั้นได้มีเป้าสูงสุดของการทำกำไรอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะทองคำเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามานะฮะอย่างจัดจ้านแล้วเนี่ยเป้าสูงสุดนะฮะในการชนก็แค่ สองพันส สี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านเก่าของสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะและมองว่าเรื่องทองคำนะฮะสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่สามารถที่จะปิดยืนเหนือบริเวณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะลงแบบชุดใหญ่นะฮะแนวรับสำคัญของทองคำนะอยู่ที่แนวไหนฮะอยู่ที่แนวเป็นเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะขอย้ำว่าโดยประมาณถ้าคือทองคำนะฮะหลุดเส้นสีเหลืองแนวนี้ลงมานะฮะรับรองว่างานปรับฐานชุดใหญ่ต้องเข้าครับแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะจะอยู่ถึงบริเวณเป้าถัดไปนะฮะถ้าเกิดหลุดเส้นสีเหลืองนะฮะจะอยู่ถึงบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้ได้เลยนะขอย้ำว่าถ้าเกิดหลุดเส้นสีเหลืองลงมาจาก สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนปิดจบและสัปดาห์ที่ต่ำกว่านี้นะฮะทองคำเนี่ยจะมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะลงมาถึงบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับฟันธงครับ
Trading Life.
ครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพแรกนะฮะภาพนี้นี่เห็นไหมครับว่าเมื่อวันศุกร์ผ่านมานั้นทองคำได้ขึ้นไปชนแถวบริเวณเส้นสีเหลืองนะเห็นไหมครับตามวงกลมสีชมพูมองว่าแนวนี้นั้นทองคำปิดมามีไส้ยาวๆนะวงบอกว่าค่อนข้างจะแรงเทขายออกมาที่จะเยอะมากเลยนะครับและวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานะฮะมองว่าทองคำนั้นสามารถที่จะขึ้นไปชนบริเวณเส้นสีเหลืองได้อีกครั้งหนึ่งฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนมองว่า สองสามห้าสาม แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะฮะถ้าเกิดผ่านบริเวณ สองสามห้าสาม ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็มีโอกาสครับที่จะขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าทองคำนั้นไม่ผ่าน สองสามห้าสาม นะฮะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะหล่นมาบริเวณเส้นสีขาวเห็นไหมครับตัดกับเส้นสีฟ้าเห็นไหมครับว่าแนวนี้เนี่ยเป็นจุดตัดสองเส้นพอดีเป๊ะเลยฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญถึง สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออน สองสองแปดสี่ ถึง สองสองแปดหนึ่ง มองว่าทองคำแนวนี้นั้นเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะในด่านแรกนะฮะคาดว่าชนแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสเด้งหรือการทำธุรกิจเบากลับขึ้นไปได้บ้างนะฮะเพราะว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในราย day ครับเป้าในการทดสอบใกล้ๆสัปดาห์หน้านะจะอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนถึง สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยฮะฟันธงครับ
Trading Life.
ครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพที่สองนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเราทำเส้นคู่ขนานไว้เลยฮะว่าทองคำนั้นถ้าเกิดว่าราย day เปิดตลาดมาธนาคารพุธนะฮะสามารถแรงซื้อกลับขึ้นไปนะฮะเป้าแรกแนวต้านนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะและเป้าสุดท้ายทางทีมเราคาดการณ์นะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณเส้นสีขาวด้านบนฮะคาดว่าสัปดาห์หน้านะฮะธนาคารเปิดตลาดมาเนี่ยเป้าสูงสุดในการ rebound นะฮะถ้าเกิดผ่าน สองสามห้าสาม ขึ้นไปได้ทองคำนะก็จะชนได้เป้าสูงสุดแค่บริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญถึง สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเองครับมองว่าเป้าในการทดสอบสูงสุดสัปดาห์หน้านะฮะจะอยู่ที่บริเวณขอย้ำนะฮะ สองพัน พันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญถึง สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณบริเวณเส้นสีขาวแนวด้านบนฮะตามวงกลมสีเหลืองที่ทางทีมเราขีดไว้นะฮะเมื่อเรามาดู indicator ต่างๆไม่ว่าเป็น แมค ดี เอส ไอ นั้นก็บ่งบอกว่าตอนนี้นั้นสัญญาณต่างๆนั้นเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum เรียบร้อยแล้วครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับด้วยคำนะครับรายสี่ชั่วโมงภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยมาค่อนข้างจะสวยงามพระรามเก้าจริงเลยครับเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นทำกรอบสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเอาไว้นะฮะว่าแนวต้านวงกลมสีเหลืองนั้นตามขอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองเช่นเดียวกันนะฮะว่าแนวต้านในรายสี่ชั่วโมงนั้นจะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะเห็นไหมว่า สองสี่ห้าศูนย์ เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะมองว่ากรอบสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนั้นเป็นแนวต้านและแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะด้านล่างไหมครับว่าเส้นสีฟ้าตามวงกลมสีชมพูนั้นภาพแรกเนี่ยจะเป็นแนวรับของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะจะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่าแนวนี้ สองสามหนึ่งห้า ลงมาถึงจุดแนวนี้ทองคำน่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาบ้างสักเล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดหลุดนะฮะสองสามหนึ่งห้าทองคำนะฮะก็จะไปต่อเป้าสั้นๆในรายสี่ชั่วโมงได้ถึงบริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองสองแปดสอง บริเวณเส้นสีฟ้าเส้นที่สองด้านล่างนะฮะมองว่าแนวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญสุดท้ายในรายสี่ชั่วโมงนะฮะถ้าเกิดหลุดแนวนี้ไปทองคำก็จะหลุดแบบยาวๆครับฟันธงครับ
Trading Life.
ครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับคำเลยครับรายสี่ชั่วโมงภาพที่สองนะฮะภาพนี้เนี่ยแหมดูชุดเดียวจบเลยนะฮะสวยๆมากๆเลยครับเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานะฮะขีดเส้นสีแดงฮะเป็นแนวต้านสำคัญในรายสี่ชั่วโมงของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะและทางทีมเรานะฮะได้วัดเป้าศูนย์นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์เพราะว่าที่เราวัดแถวนี้เป็นศูนย์นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าแนวนี้เนี่ยแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆเลยฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ลงมาสัมผัสแนวนี้แท่งเทียนหลายๆแท่งหลายๆครั้งที่ผ่านมาและเป็นแนวรับและเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะมองว่าเป้านะฮะวัดโบนะด้านบนสุดนะเป็นศูนย์นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะเมื่อวัดแนวนี้นะฮะเป็นศูนย์นะฮะสองสี่สี่แปดนะฮะและสองสามสองสามเป็นหนึ่งร้อยนะฮะเป้าที่ได้ใกล้ๆในสี่ชั่วโมงนั้นก็จะอยู่ที่ฟิโบ หนึ่งหกจุดแปด นะฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองสองหกสาม นะฮะเป็นแนวรับสุดท้ายของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงถ้าคุณทองคำนั้นหลุดบริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญได้สองสองแปดหก สองแปดศูนย์ ลงมาได้คุณทองคำก็จะลงไปต่อถึงเป้าฟิโบ หนึ่งหกแปด อยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยฮะฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับกดไลค์กดติดตามและกด subscribe กับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบุญเช่นไปก่อนสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.